สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Ddawa อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ช่อง Ddawa ก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ เส้นทางนะครับ บ้านป่าพลูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านป่าพลูนะครับ เราเพิ่งจะออกจากหมู่บ้านป่าพลูนะครับ หมู่บ้านป่าพลูกับบ้านเซปะหละนะครับ เราจะดูนะครับว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางนะครับ สักกี่นาทีนะครับ ทางเส้นทางมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทุกคนนะครับ ยังไงก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามุมกล้องอาจจะไม่ค่อยสวย อาจจะไม่ค่อยได้ดีนะครับ เพราะว่าทางไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เส้นทางนะครับ เส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราก็ตระเวนเส้นทางกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเส้นทางบ้านป่าพลูจะไปบ้านเซปะหละนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางนะครับ กี่นาทีนะครับ แต่ว่าเส้นทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เส้นทางดีก็มีเป็นบางช่วงนะครับ หมู่บ้านป่าพลูก็อยู่ในป่าลึกมากเลยครับ ทุกคนครับ ผมก็ยังไม่เคยมาเลยครับ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนี่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านป่าพลูแล้วนะครับ อันนี้เราก็คือเราจะออกไปนะครับ เราจะออกจากหมู่บ้านป่าพลูนะครับ ไปบ้านเซปะหละนะครับ ดูว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางนะครับ กี่นาทีนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเส้นทางนี้แบบสุดยอดมากนะครับ ทุกคน สุดยอดมากเลยครับทุกคน โอ้ ก็ยังไงก็ ช่อง Ddawa ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีสาระบ้างนะครับ ไม่มีบ้างนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Ddawa ด้วยนะครับทุกคน ฝากไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับ ดูสิครับทุกคน ทุกคนดูเส้นทางนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างๆ ทางผมนะครับ ข้างก็เป็นธรรมชาตินะครับ มีภูเขาด้วยนะครับ เป็นป่านะครับ ป่าลึกมากเลยนะครับ ทุกคนนะครับ หมู่บ้านป่าพลูนี่น่าจะไม่มีไฟฟ้านะครับ ชาวบ้านน่าจะใช้โซลาร์เซลล์กันนะครับ ทุกคน ดูเส้นทางนี้ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตของคนปกาเกอะญอนะครับ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ อยู่ในป่า ชอบอยู่กับป่านะครับ ชอบอยู่กับธรรมชาติครับ เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วครับ ชอบชีวิตที่เรียบง่ายสงบนะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็อาจจะต้องลำบากหน่อยนะครับ ในการเดินทางนะครับ จะเข้าไปในตัวอำเภอนะครับ ทุกคน ยังไงก็ถ้าคนไหนเห็นแล้วก็ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ยังไงก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ใจดีนะครับ มีความเมตตานะครับ ยังไงก็ มาดูด้วยนะครับ ใครที่พอจะช่วยชาวบ้านได้ก็ดีแล้วครับ ช่วยๆ กันครับ เพราะว่าคนไทยนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับผม ทุกคนครับ ดูนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ากล้องไม่มีอะไรนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับทุกคน แต่ไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะถ่ายเต็มที่นะครับ ตั้งใจจริงๆ นะครับ เพราะว่าเส้นทางมันลำบากจริงๆ ครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับ ดูสิครับ เมื่อกี้พอดีผมไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านลึกนะครับ ถ้าลืมถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาว่างนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ บรรยากาศนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ข้างทางคือเป็นป่าไม้แล้วนะครับ ทุกคน ป่าใหญ่มากนะครับ ป่าลึกมากเลยนะครับ มีธรรมชาติ มีภูเขานะครับ ด้านหน้านะครับ ทุกคนมองเห็นนะครับ รู้สึกว่าสงบดีนะครับ นี่คือลงเขานะครับทุกคน สุดยอดเลยครับทุกคน เส้นทางนะครับ ครับ โอ้ ทุกคน แล้วเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ คอนกรีตก็ ถนนคอนกรีตก็จะมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ช่วงที่ทางไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถ้าดูอยู่นี่ ถ้ายังไงก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ให้เห็นกันทั่วๆถึงนะครับ ชาวบ้านใช้ชีวิตก็อยู่ในป่า อยู่ในนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบก็นั่นครับ แต่ว่าในการเดินทางนี้นะครับ มันจะลำบากนี่นะครับ ช่วงในการเดินทางนี้นะครับ โอ้โห ทุกคนครับ มีสะพานนะครับทุกคน ดูดิครับ สะพานนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน โอ้ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคน ทุกคนครับ ดูสิครับ โอ้โห โอ้ ทุกคนครับ ดูสิครับ ทางนะครับ อันนี้ต้องขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาก็ทำเป็นคอนกรีตนะครับ ถ้าไม่ทำเป็นคอนกรีตน่าจะวิ่งลำบากนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทางที่ลำบากเยอะๆ เขาก็จะทำเป็นคอนกรีตเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ทุกคนนะครับ ดูสิครับ ข้างทางข้างในก็มีแต่ต้นไม้ มีธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับธรรมชาติครับ อยู่กับป่านะครับ อยู่กับป่า อยู่กับแม่น้ำนะครับ ชีวิตนะครับ มีความสุขที่สุดแล้วครับทุกคน ดูสิครับ เราจะดูนะครับว่าบ้านป่าพลูกับบ้านป่าพลูนะครับ ไปบ้านเซปะหละนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางสักกี่นาทีนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับ เราก็อยู่บ้านแม่ละมุคีนะครับ แล้วก็ไปบ้านเซปะหละนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงด้วยนะครับ อันนี้ก็เราจะดูว่าบ้านป่าพลูกับบ้านเซปะหละนะครับ ใช้เวลาเท่าๆกันหรือเปล่านะครับ ทุกคนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับทุกคน ยังไงก็ <laughs> ยังไงต้องขออภัยไว้ทีนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยได้ดีนะครับ ทุกคนนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็จะให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศเส้นทางนะครับ ว่าชาวบ้านที่นี่นะครับ ใช้ในการเดินทางนะครับ เผื่อมีธุระมีอะไรนะครับ เราใช้เดินทางกันไปในอำเภอตัวเมือง หรือว่าไปซื้อของ หรือว่าไปทำอะไรนี่ครับ ว่าเขาใช้ชีวิตในการเดินทางใช้เส้นทางนี้นะครับ ว่าเส้นทางนี้มันจะดีแค่ไหน มันจะยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ไปดูนะครับ ข้างทางก็มีแต่ต้นไม้นะครับ เพราะว่าเป็นป่านะครับ เขาทำถนนก็ทำถนนแค่แบบให้รถผ่านไปผ่านมาได้นะครับ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่ก็ยังรักษาธรรมชาติไว้อยู่อย่างเดิมนะครับ ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็อยู่กับธรรมชาติครับ ก็รักษาธรรมชาตินะครับ ก็ช่วยกันดูแลธรรมชาติอย่างดีนะครับทุกคนครับ ครับผม ในการเดินทางนะครับ ดูนะครับ กว่าจะไปถึงในตัวอำเภอนะครับ ชาวบ้านที่นี่ต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างจะยาวนานนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านป่าพลูนะครับ ถ้าจะไปอำเภอนะครับ มันก็ต้องผ่านบ้านเซปะหละ บ้านปะหละคะก่อนนะครับ แล้วก็ไปอำเภออีกนะครับ ประมาณ 30 กว่าโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ 30 กว่าโลหรือว่า 20 กว่าโลนะครับ ก็ไปครับ ทางก็ดีครับ แต่ว่าทางคดเคี้ยวครับ โค้งไปโค้งมานะครับ ก็ใช้เวลาก็อีกเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับ กว่าชาวบ้านที่นี่นะครับ แบบออกจากบ้านไปอำเภอนะครับ แล้วก็ต้องกลับมานะครับ โอ้โห ใช้เวลาก็ไปเยอะแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคน บ้านป่าพลูนะครับ จะเป็นทางแยกจากบ้านแม่ละมุคีนะครับ บ้านแม่ละมุคีก็คือเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนี่คือเราจะไปแม่ละมุคีนะครับ เราเลี้ยวขวาก็ไปเซปะหละนะครับ นี่ครับ เราจะไปเซปะหละกันนะครับ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศเส้นทางนะครับ แบบว่าถ่ายแล้วก็แบบเห็นเส้นทางไม่ดีก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ นะครับ ทุกคนครับ อำเภออุ้มผางนี้นะครับ ยังมีหมู่บ้านเยอะนะครับ ที่ทางไม่ค่อยดีนะครับ เข้าหมู่บ้านยังมีเยอะมากเลยครับทุกคน ที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ แต่ว่าที่ผมเคยไปแล้วก็มีนะครับ ที่หมู่บ้านทีโบจีก็ทางก็ไม่ค่อยดีนะครับ หมู่บ้านซอแหมก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปครับ แต่ว่าเคยผ่านนะครับ หมู่บ้านยังมีอะไร หมู่บ้านมงกว้าง หมู่บ้านวิโรตอ หมู่บ้านอะไรนี่ยังมีเยอะครับทุกคน ทางลำบากแบบนี้ยังมีเยอะ อำเภออุ้มผางนี่ยังมีเยอะครับ แล้วแต่ละหมู่บ้านก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้แต่โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ชาวบ้านก็น่าจะหางบซื้อเอาเองนะครับ หรือว่าบางหมู่บ้านก็แบบมีงบประมาณมาอย่างนี้ครับ ก็ทำเป็นกังหันลมอย่างเงี้ยครับ หรือว่าทำเป็นพลังงานน้ำอย่างเงี้ยครับ หมู่บ้านก็อย่างนี้ครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ แต่ว่าใช้ได้แบบมันไม่เต็มที่หรอกครับ มันใช้แบบมันต้องมีสลับเปลี่ยนกันนะครับ หยุดบ้าง วันนี้ไฟมา วันนี้ไฟดับ วันนี้อย่างเงี้ยครับ ยังมี นี่ครับ ยังมีเยอะนะครับ ในอำเภออุ้มผางนะครับ คือกันยังไงครับ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยสะดวกใน ไม่ค่อยแบบเวลามืดๆ อย่างเงี้ยครับ มันไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็ชาวบ้านก็แบบอาจจะต้องการความสว่าง หรือว่าแบบมีไฟมีอะไรใช้อย่างเงี้ย แบบพอจะสว่างบ้างอย่างเงี้ยครับ ได้มีความสะดวกมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันของชาวบ้านนะครับ ทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์มาเยอะๆ นะครับ ฝากแชร์คลิปแบบนี้นะครับ คลิปที่แบบที่ยังมีชาวบ้าน ยังมีหมู่บ้าน ยังมีอำเภอไหน หมู่บ้านไหนที่ลำบากก็ช่วยๆ กันแชร์ ช่วยๆ กันถ่ายนะครับ ช่วยกันแชร์เยอะๆ ถ่ายเยอะๆ นะครับ อย่างเงี้ยครับ แบบจะได้ให้มีชีวิต การใช้ชีวิตของชาวบ้านจะเป็นยังไงนะครับ ให้คนที่สบาย ให้คนที่อยู่ในเมือง คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้เห็นว่าคนที่ลำบากยังมีอีกเยอะนะ ยังมีอีกเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แบบนี้นะครับ แบบมาช่วยเหลือกัน มาอย่างนี้กันนะครับ แบบชาวบ้านจะได้ ชาวบ้านจะได้มีความสุขมากมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ชีวิตประจำวันของชาวบ้านเขาแต่ละคนก็ลำบากอยู่แล้วครับ ต้องทำไร่ต้องทำสวนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แค่ชีวิตประจำวันก็ เพราะว่าก็ลำบากมากนะครับ ที่ผมสัมผัสมานะครับ ทุกคนนะครับ คืออำเภออุ้มผางก็แบบอยู่ห่างจากอำเภอแม่สอดอีก 100 กว่าโลนะครับ แล้วก็การเดินทางก็ ทางก็แบบมีแต่ขึ้นเขาลงขึ้น แล้วก็ลงเขาขึ้นเขา แล้วก็ทางโค้งทางเลี้ยวครับ ลำบากมากเลยครับ ใช้เวลาในการเดินทางนะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะไปถึงอำเภอแม่สอดนะครับ ทุกคนนะครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ฝากครับ คนไหนที่เห็น คนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าดูจนจบนะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันแชร์นะครับ ช่วยๆกันแชร์ ช่วยๆกันบอกต่อนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าสมมุติว่า ไม่สมมุติครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับ ถ้าคนที่ดูอยู่นะครับ แบบที่บ้านลำบากอยู่ <coughs> หรือว่าใครเดือดร้อน ใครลำบากอยู่ ถ่ายนะครับ ถ่ายแล้วก็ถ่ายแบบจริงจังนะครับ ถ่ายแบบให้พูดแบบจริงๆครับว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ชีวิตเป็นอย่างนี้ ชีวิตหมู่บ้านนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ ถ่ายนะครับ ทุกคนครับ แบบช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์กันนะครับ แบบหมู่บ้านของเราแบบจะได้ดีขึ้น แบบการใช้ชีวิตของชาวบ้านจะได้ดีขึ้น แบบยังไงนะครับ ให้ส่งให้ลงแชร์กันเยอะๆ ให้คนที่มีน้ำใจ คนที่แบบชอบทำบุญ คนที่แบบชอบบริจาคเนี่ย ถ้าเขาเห็นอย่างเงี้ย เขาก็แบบเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเล็กๆนะครับ ที่จะทำให้แบบเราทำอะไรได้ เราก็ทำนะครับ เราก็ทำนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำผิดนะครับ เราก็แค่ถ่ายลงยูทูบ แล้วก็แค่แชร์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้มาสร้างภาพ ไม่ได้มาทำอะไรนะ นี่คือแบบให้เห็นนะ อย่างนี้นะ ประมาณนี้ครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ พูดไปพูดมามันก็วนไปวนมาอย่างเนี้ยนะครับ ทุกคนครับ ยังไงก็อย่าเบื่อผมก็แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อช่องลี Ddawa นะครับ ช่องลี Ddawa ก็ประมาณนี้นะครับ มีสาระบ้างนะครับ ไม่มีบ้างนะครับ ครับ ดูเส้นทางนี้ครับทุกคนครับ ช่วยๆ กันแชร์ ช่วยๆ กันบอกต่อนะครับ ว่าชีวิตการเดินทางของคนอำเภออุ้มผางนะครับ ว่าหมู่บ้านที่ยังลำบากอยู่ในการเดินทางยังมีอีกเยอะนะครับ เนี่ย คือถ้าจะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ให้แบบเมื่อกี้ครับ แบบให้ได้รถคันเดียว ผมว่าก็น่าจะทำได้นะครับ แบบทำถนนคอนกรีตครับ ทำแบบเมื่อกี้ครับ ได้รถวิ่งได้คันเดียวมันก็ยังดีอยู่ครับ เพราะว่าชาวบ้านจะได้สบาย แบบใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำกว้างก็ได้ครับ ทำแบบถนนคอนกรีตแบบทำให้ได้รถวิ่งได้แค่คันเดียวนี้ มันก็ยังพอไอ้นั่นอยู่นะครับ แต่นี่มันทำครึ่งๆ ครับ ครึ่งๆ แล้วก็กลางๆ แล้วก็ครึ่งๆ กลางๆ ครับ ผมว่าจะพอ หรือว่าชาวบ้านอาจจะของงบไม่มาหรือว่ายังไงนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ที่นี่นะ ผมก็แค่ รู้ ผมก็แค่แบบ แล้วผมก็แค่บอกแค่ความรู้สึกผมแค่นั้นนะครับ ว่าอย่างไรนะ แบบทำก็คือทำให้แบบ ทำให้มันดีๆ นะครับ ทำให้แบบรถวิ่งได้คันหนึ่งนะครับ วิ่งได้คันหนึ่ง ถ้าวิ่งได้คันหนึ่งนะครับ ถ้ารถสวนกันมาก็ยังหลบกันได้ ยังแบบยังวิ่งยังออกข้างทางได้อยู่นะครับ ยังไม่จำเป็นแบบต้องทำใหญ่ๆ หรอก ทำได้วิ่งได้คันเดียวก็ดีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเซปะหละอีกแล้วนะครับ ทุกคนครับ ผมเคยไปทางแม่ละมาดนะครับ ทางแม่ตืน ทางอะไรนี่ครับ โอ้ อันนั้นก็ อันนั้นก็ลำบากเหมือนกันครับ น่าจะลำบากกว่าทางบ้านป่าพลูกับบ้านเซปะหละนะครับ ผมเคยไปนะครับ ฝั่งนั้นนี่ 4V ครับ ถ้าไม่ใช่ 4V นี่ก็เสียวๆ เหมือนกันครับ ขึ้นเขาลงเขานี่แบบน่ากลัวมากนะครับทุกคน ทางแม่ตืนนะครับ ทางอำเภอแม่ละมาดนะครับ นี่ครับ ก็มาถึงสนามฟุตบอลของบ้านเซปะหละแล้วครับ ดูสิครับ มีแต่อย่างนี้ครับ ไม่แบบยังไงก็ฝากดูนะครับ บ้านเซปะหละนะครับ นี่คือสนามฟุตบอลนะครับ ยังไงฝากแชร์ฝากอะไรนะครับ เผื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จะมาช่วยให้สนามดีขึ้นนะครับ สนามฟุตบอลของบ้านเซปะหละนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเซปะหละแล้วนะครับ ครับทุกคน นี่ครับ ดูนะครับ ครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องดี Ddawa นะครับ ช่องดี Ddawa ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเซปะหละนะครับ ก็ขอกดไลค์ให้กับช่องดี Ddawa นะครับ กดติดตามให้กับช่องดี Ddawa ด้วยนะครับ Ddawa นะครับ กดซับสไครบ์ให้กับช่องดี Ddawa ด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็ขอฝากช่องดี Ddawa ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ช่องดี Ddawa ก็อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีบ้างก็นั่นนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับทุกคน ขอฝากช่องดี Ddawa ไว้ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม